17 ปี นั่นมันมรณภาพปี21เขาเรียกพระครูปานปาละธัมโม แต่เราเรียกอาจารย์ปาน
ครับ
เจ้าสำนักวัดเขาอ้อพัทลุง ต่อจากอาจารย์หนูยา อาจารย์ทองเต้า แล้วมาอาจารย์ปาน แต่มันแปลกอย่างหนึ่งที่เขาอ้อส่วนมากเจ้าว่าจะชื่อทองทั้งเพ ทองหูยานเจ้าจอมทอง ทอง อยู่ทองหยอยทองทองทั้งนั้นนี่มาทองปานสุดท้าย
อืม อืมทำไมครับ
ไม่ทราบเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
วัดตั้งมาเป็นพันปีส่วนมากจะเป็นทองทั้งเพเป็นเจ้าอาวาส ชื่อทอง
แปลกเนาะ ชื่อทอง
ทองทั้ง <laughs> เนี่ยมาคนสุดท้ายเนี่ยเป็นปาน อาจารย์ทองเต้าอาจารย์ทองหูยานอาจารย์ทอง อยู่อาจารย์ทองหยอยทองหน้าถ้ำทองในถ้ำ แล้วก็เจ้าจอมทอง เจ้าจอมทองนี่เป็นสมเด็จ
บอส หยิบบล็อกมาให้อาจารย์หน่อยหยิบบล็อกแล้วแผ่นมาด้วย
น้ามีฤทธิ์บัวมีแรงกุศลกลาตาแก้งยาอีมีกำลัง ร่างพุทโธนะโมพุทธายะ เมื่ออาจารย์เดินมาเจอกลุ่มกลองลูกหลานเนี่ย ให้เจ็บไว้ใกล้ให้ทำมากาใกล้ให้กรองกินได้ให้กรองเกิดบันดาลใน บังเกิดลาบบังเกิดพ้น ปลอดภัยจากศัตรูหมู่มันทั้งหลายก็ที่ตีมีใจ
เพื่อนกันคนทำบล็อกจะทำยังไงเนาะ ตอนที่คุยกับพี่เขาก็ยังคิดไม่ออกนะ ว่าเราปั๊มแผ่นดวงปั๊มอะไรแล้วก็มันน่าจะได้นะครับมัน ตอนแรกช่างที่จะทำบล็อก ไม่ได้หรอกผมบอกมันต้องได้เลยเรีย
ครับแล้ววันนั้นพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ก็ได้เมตตามาปฐมฤกษ์เจิมบล็อกนะครับ
ค่ะ
บล็อกแม่พิมพ์ตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่แฟนๆรายการมนต์พระเวทจะได้มีโอกาส ใช้ของดีของที่เป็นมงคลนะครับ
ค่ะ
สาระโตโตปริโตสาระโตโตปริโตสาระโตโตปริโต โตโตโตจัตปัจจาริปาริโต อาทิตย์ตาย ผู้เรียกบนหัวเนยโจโจกูเรียกว่าอยู่ปามกาโตกู องค์กูจะเรียกว่าผู้รู้อยู่ตาตองปาเจ้านี่มากาโตกูกูจะเรียกว่ามัน อันนี้อยู่ในความไปมาปามกาโตกูโตตายะ อะมามาตาติมิราตาติมิราตาติ นาโรเจมานาโรเจมานาโรเจมา อรังธัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ตวากาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสามิ ทุปฏิปันโนโตสาวาตังโฆตังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันติตวายตาพุทธังตาตาพุทธังมิตังมิตังโลกามยตาพลังวันติมิตาธัมมัง ตาตาธัมมังยมังครัวจายังมังกโตอิมีนาตกาเรตังครัวจายังอภิปุจยามิตาติยมยมังปยยังสนังโต อิมีนาตกาเรนาตังครัวจาริยังอภิปุจยามิ ก็อัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าคุณพระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพ่อคุณแม่ครูอาจารย์ภาษาอาจารย์เอียดอาจารย์เอกเพื่อนอาจารย์ทองอุยานคำองค์ประธานเต้า วัดโกอาจารย์ทองอาจารย์นามอาจารย์ทุกอาจารย์การอาจารย์คงอาจารย์ทุกองค์ หลวงปู่ตัวจางง่ายประธานกายวัดจันดีหลวงปู่ทุกวัดคำตาเวสุวรรณภูมิยาที่ธรรมโตกพระบรมธาตุนครที่ธรรมราชยาสิงจริยาองค์ยาทุกองค์ยารองเมือง ดวงตราที่ต้องตรัสองค์จตุคามรามาเทพที่มาราต้องประการเจ้าแม่ยามันปี นางเจ้าแม่หัวเจ้าแม่นางเจ้าแม่นางยาตาคุณโดนคุณใจตาคุณหลักตาคุณเดช พระเชื่อเมืองพระคุณเมืองพระ รักเมืองการเดือดที่พระภูมิเจ้าเตตีนี้เจ้ากรุงปาลีเมสรานีเมคงค่านางมณีเบกละแม่เป็นพระเจ้าเทพราชาของที่พระองค์เจ้าที่มาแผ่นดินไทยวิรก ทาวิรุปะพระวิราตาตตนะปัจจุบันก็คือความคลั่งความรักที่ก็ที่ตีมีใจทุกประการ ไม่ต่ำออกมาไม่โลก
ค่ะ อันนี้พอเปลี่ยนก็จานยันใช่ไหมคะคุณเอ
จานอักขระยันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแผ่นครูนะครับ
ค่ะ
สำหรับทำพิธี เจิมบล็อกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแผ่นเนี้ยจริงๆเนี่ย พ่อตั้งใจจะมอบให้ผมกับคุณตูนนะแต่ผมด้วยความที่เรา
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอยากได้กัลยาณมิตรอย่างท่านติ๊กนะฮะในท่านใหญ่นะ
ใช่
ก็ ให้เขาได้ลองเอาไปใช้ดู
ให้พ่อ ใช่
โอ้โหแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ
ค่ะมีประสบการณ์ใช่ไหมคะคุณเอ
เขาบ่นกับผม <laughs> บ่นกับผมบอกเฮ้ยคุณเอ๋เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาบอกอ้าวบอกเป็นไรอะครับ เขาบอกงานเขาเยอะมากซึ่งเดี๋ยวในท้ายเทปเนี่ยเราจะมีบทสัมภาษณ์ของเขา
ใช่
ผมไม่ได้ถามนะแต่เขาพูดเอง
ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แรงศรัทธาจริงๆ
ฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
และตัวท่านติ๊กเนี่ยไม่ได้รู้จักกับพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์มาเป็นการส่วนตัวมาก่อนเลยนะ
เพิ่งจะรู้จักกันณวันนั้นนะคะ
ใช่
วันที่มาเจิมบล็อก
ใช่ แล้วก็เนี่ยแหละครับอักขระยันต์เนี่ยก็คือ ลายมือของพ่อเปลี่ยนนะเป็นแบบเดียวกับที่อยู่ในตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะพ่อเขาก็บอกแล้วไงว่าตะกรุดเนี่ยเราทำไว้ให้เอ๋การ์ตูนนะ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกพ่อไหนๆพ่อต้องใช้ปัจจัยทุนทรัพย์ในการบูรณะลานแท่ว่านยาเนี่ย
ค่ะ
พ่อก็ทำตัวนี้ให้คนเขามีจิตศรัทธาบูชาบริวา
ใช่
จะได้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล
ค่ะ ก็คือคนที่บูชาตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะคะเท่ากับว่าคุณได้ทำบุญกับพ่อเปลี่ยนด้วยนะคะ
เพราะ ครับ ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะฮะลองเอาไปใช้ดูนะครับ
ค่ะ
และจะไปเชื่อมโยงกับพฤติกรรมในการแก้บน
ค่ะ
ขอได้ไหว้รับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีในวันจันทร์
ค่ะ
นะฮะลองไปดูนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงพ่อเปลี่ยนนะครับ
ตาภูกายาปะ
ค่ะ
ตาตาปัญจบุเรตตังกัตมังสีลเววิจเทระตะ ตุตังคานิปติยันตินตุปตาอิติปิโสสังฆจันโทวิโยยะ ตตะโพจังกาเชวะ โตติภวันตุเต นะโมพุทธายานามาปตาจาปะคาตระนามาอาอุ อิทวะตุอาปะจุปติมาตังอังคุตังวิตาภูกายาปัง พุทธัง อิติปิโสตังยามิเตรังพุทธังจามิอิเตรังธัมมังจามิ อิติโอนินาจาริติ เจตติกังนามารูปังทุกขังนามารูปังอนิจจังนามารูปังอนัตตาอัตตาภวะ อายังอัตตาภโวอตุติอสุปังอาราดาอังอารีนัง อากาตา สัมมาสัมพุทโธ พุทธตังมีมังคลังโวเจติรัง พุทธัง อรังพุทโธนะโมพุทธายะ พระโบราณเปตนังตะโบโมชติกายายาย
พานไว้นะเพราะท่านจะลงประทับแล้ว ประคองพานไว้ ครับดึงลูกน้องของทางติ๊กเองเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
ใช่
ที่เจออากัปกิริยาของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมเองจะต้องเตือนเขาว่าคุณไปจับเลยเขาก็บอกอ้าวอย่างนี้ด้วยเหรอ นะเขาก็งงนะครับเดี๋ยวลองไปดูเสียงของพ่อเปลี่ยนนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โอมละรวยมาเลย นาจาลีตี
ยัง
ครับในวันนั้นพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ก็ได้เจิมบล็อกให้นะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ
อุอูจูตรัปปนิยังติตยังอีตีปุณมานะจาลีตี อุอูจูตรัปปนิยังอิตีปุณมานะจาลีตี อุอูจูตรัปปนิยังอิตีปุณมานะจาลีตี เกินตรงปูนมาเก้าก้องมามานะจาลีตีตี ว่าแกพระทุกข์มาทำตา ว่าแกตาวประยานมากราบไหว้ว่าแกเจ้าปลายมาทำตานว่าแกพระราชดาจารย์นากาบนารุ่ง เอา โตรณีแต่นั่นอยู่อันไว้ประคงคาเลิกกระกรอบ ถ้าป้ายก็มาปัดเปียกมอกกรอกกลุ่มกลุ่มตะโลกบริสุทธิ์มีดีที่แท่นจางต้าน พระเพลิงยอมตั้งงานพระโดยปิติเตียนปรากฏโอมเป็ดจาตระอดมาปรากฏแก่ประยันนีโอปุตตาตาธัมมังตาตั้งกังตาตูตามานินีมาตราตูโตตายานาจาลีตี ประติติลาปาปาตันนาจิตตาตาตาโอติปิยังมามาทัพเปจานาปาอุจานา ทัพเปติตาธรรมกตากาลโภจนาวิกาลโภจนากัจจันติปิยังมามาปิวกาต่างรายต่างว่าคงรัตป่าตา เปปาลีก็นี่องคืนมาคืนตื่นขึ้นทันทีคงรัตต่างนี้ผงป่าไรข้าข้อคนใจแยกนาคงข้า ตาวัวแต่ละที่ปรมาณกุ้งพี่ยมเป็นอปราตาตวนรอกลามายาหุ่นไกลตาตวนต้านตีมายา อัปราใจกุมบุญก็ตามอยู่วันแดงได้กระจัดปัดไปจากร่างกายาตาตวนที่ เดชะบารมีแห่งนางคงคาก็มาลางรูปเมื่อดวงแก้วมณีจินดาเจ็บตัวมัวตาต้อยกายได้แรง ถ้าตัวนาทีปรมานคู่พี่ยอมเป็นจลาชนพระตัวนกพ้นตกนางธรณีพระตัวเจ็บตีพระพึงพระพรานตาสานายไปเจ็บเอว เจ็บหัวมืดมัวไปในเหนื่อยมาไปในก็ให้ไปถูกการอมทิฏฐิพุทธะจารุปทิฏฐิธรรมัง ข้าพเจ้าทิฏฐิตั้งกัดคำปัจจารุปไสยาติตังอุลูลูอมทิฏฐิตวาพระหอตวาย วันนี้วันนี้ก็พรพระจินนาทีปัญจาปุตโตพระวกตังอาของพระจินโดพระอีตีปิโต ขู่ร่างร่มปานก็นำบนรถความป้ายง่ายหมด รายด้านต้านกับจัดเอาไว้เกลยไปไปเมื่อป่านายุยืนนานทำรานผืดพ้นรถเดิงหนึ่งครา ก็บารมีตาแห้งพระทิมมาลี เนี่ยลาปมาเมืองนิตุกจิตดีลี่บูชาจงดีจากมีรับมาก็นำบนรถ ความกายให้หมดได้ความทุกข์ข้าโลกรายไปในเร็วไวเกลื่อนกล้าได้ความทุกข์ข้าแกวไปสิทธิประการมีฤทธิ์ติดที่ท่านลาปมากรำกลั้นตัวติดท่าท่านคือเรือนคือต่อคือแก้วจัตประการมีตั้งบริวาร ข้าตาเด้งใจมียศยิ่งยงอายุนันคงในรอยปีปลายประกฏ ก็ให้ประสิทธิทิฏฐิพุทธาทิฏฐิธรรมังทิฏฐิตั้งกังปาวันตุเตทิพนิ้วกาวาย พระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าตีตันได้รักกล้าภูมิร้ายภูมินาตันได้รักกล้าก็ยามีไฟอุบัติจังไรยามาตองปานข้าไหว้พระพรหม พระผู้อุดมพระตั้นประการอุบัติจังไรยามาตองปานสักทิฏฐิบาน มาลาบมาใจตีดีจากหมายไกลตีรายปลักแม่ไกลมาลาบมาใจช่วยปิตากรักษา ข้าจะเรียนบนเอกอีตีปีโตภะคะวาพระพุทธเจ้าตวาวายข้าไปรายไปนาผู้ไปทั้งห้ายามาไกลไกลกันตั้งพี่ชาติ กันตั้งอุบาทพระเจ้าตำวายพี่บานพี่จองพี่เคยทุกตองต้องคนทั้งไล่พี่ยาวพี่เรือน เที่ยวเล่นใจเยือนแต่โม่กูก้อยกูปัดกูผู้ก็สู้เจ็บตายกูปลานายลายบ่ไหวแววต้น เปลี่ยนไปถูกจิตพี่ก้าวไม่ติดเร่เดินตอบถอนครูให้กูตื้อตัวอาตัวลือลือตัวดินดอนจะออกนารง ไม่ยอมไม่ย้อนเถินลุกตัวนอนกันป่วยกันไปกันทำเรื่อยกันทำจังไร ครูกูเป็นใหญ่หญิงกว่าตัวองค์เกี่ยวที่ แต่พอปรือที่กัดรบปรือที่จงกาพระฤาษีนาคาพระยาตาก้อยกันกูแป้งไปเป็นก้อยเล่กันพี่อยู่ไม่ได้พี่อยู่ต้นไม้
ค่ะพ่อเปลี่ยนก็กำลังทำน้ำมนต์นะคะ เพื่อที่จะพรมเป็นปฐมฤกษ์นะคะ กับตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะคะ
ครับ
58ค่ะ
เป็นน้ำมนต์สายเขาอ้อซึ่งพ่อได้ประจุพุทธาคมนะครับ
ก็ ค่ะ
ซึ่ง เด็กๆโรงงานน่ะ เขาบอกว่านี่ขนาดยังไม่ได้ปลุกเสกนะ
ค่ะ
ยังใช้ได้ผลแบบนี้นะ
ค่ะ
เขาบอกเขาเกิดปลุกเสกจะขนาดไหน
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ลองไปฟังพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ บริกรรมพระคาถานะครับ
ปัญญาวิริยากันติตัจจาอาทิตตานาเบตุเบกาจุตตายาโวอุตานีติ นาคือพระกุกุศลโตโบคือพระโคนาคมพุทธคือพระกัสสปะคือพระสัมมนาโคดมยะ คือพระตรีอริยะเบตใจ เราก็มาช่วยเขาโดยเร็วได้พระสุยมาพระชนเดชะพระกุศลบารมีต่างตามที่ตัด ก็มาช่วยกรรมจารไปไปกเตติกเตติกิงกรณังกเตติกเตติหังปิตังจานามิ พุทธังทุนตัมมังทุนตั้งกังทุนระรบปัตตุระรบความเจ็บความกายโรคไปต่างไล่สมุนก็ทุนทุนบดนโบพุทธายะ พุทธังเกลื่อนตัมมังไกลตั้งกังละลายให้ด้วยนโมพุทธายะปฏิตั้งกายโยนิโตปินตูเปาตัง ความเจ็บไม้คนยังปัตระปัตรุปฏิเสวามิ วัตรา จาอยู่จะจีวทิติปาวันตุเต นากาบจำเร็จโบ โออาเลโกออนอโบโอรักหลายโกออนอโบโอตรงต้านโอมนุษย์ต่างไล่อย่างยิ่งต่างใจ ให้มารักกุณีอีตีปิโตอนิจจาปุตโตโออยลึกลือกามาอูจูอืออือ กามาอูจูเจนมารักกูตโลกประจำ ได้แล้ว เอิ้นต้องพูนมาเก้าก้องพูนมาจานีที โอมด้วยไม้ด้วยก็มาช่วยต่อสารติด อายาได้ปองได้ปิดได้มาเตมานะโมพุทธายะ นาจานีทีนาจารีทีปฏิติลาภา ปาทันนาจิตตาตตาวันติปิยังมามาทัพเพยนาภาหุจนา ทัพเพติตาตมากตากาลาโภจนา กจันติปิยังมามา
นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าของโรงหล่อพระนะครับ
ค่ะ
แห่งภาคตะวันออกนะครับ
ใช่
ช่างติ๊กนะครับคุณธีรศักดิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือ นายช่างได้ลองใช้ดูแล้ว นะคะ ขนาดว่ายังไม่ได้เข้าพิธีปลุกเสกใหญ่เลย ยังมีประสบการณ์ขนาดนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้วัตถุมงคลตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ได้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ปลุกเสกเมื่อวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
ณ ตอนนี้ก็คือแฟนรายการเนี่ยสามารถบูชาได้เลยนะคะ
ครับ ท่านติ๊กครับท่านติ๊กได้รับ จัดทำวัตถุมงคลของสายเขาอ้อเนี่ยเป็นตะกรุดอะไรครับ
เป็นตะกรุดขุมทรัพย์สายเขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต
อ๋อแล้วโจทย์ที่ให้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับยากหรือง่ายครับ
ก็ยากยากมาก
ยากมาก
ครับผม
ยากยังไงฮะท่านติ๊กลองอธิบายให้
คือมันต้อง
ฟังนิดหนึ่ง
เห็นยันทั้งสองด้าน
ครับ
สลับในฐานะที่สลับคือมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆพระมเหสวนอะไรลักษณะนั้นนะ
อ๋อสวนคือ
คือยันต้องสวนทางกัน
สวนทางกัน
ครับ
แล้วกฎเหล็กเห็นท่านติ๊กบอกกับผมว่าห้ามยันชนกันอีก
ครับผม
ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะฮะ
ครับผม
แล้วปกติเราเคยทำตะกรุดมาเนี่ยส่วนใหญ่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะครับ
ไม่ครับ
ส่วนใหญ่เป็น
เป็นด้านเดียว
เขาเรียกตะกรุดปั๊มใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตะกรุดปั๊ม
ปั๊มนี่เป็นด้านเดียวนี่มันต้องใช้เครื่องมืออะไรที่มันแตกต่างจากตะกรุดทั่วไปไหม
ก็อันนั้นมันก็เป็นลักษณะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่
ครับ
แต่อันนี้จะเป็น ลักษณะยากเพราะว่ายันคือห้ามอะไรนะห้ามโดนกัน
ห้ามชนกันห้ามโดนกัน
ห้ามชนกัน ครับผม
พอเห็นโจทย์มานี่เราคิดในใจที่เราข้ามบอร์ดมากี่ปีฮะโทษนะฮะตั้งโรงงานมากี่ปีฮะ
ผมน่าจะทำมาอยู่ในเกณฑ์เกิน15ปี ครับผมไม่เป็นไร
เกิน15 ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วท่านเต๊กนี่เป็นคนชลบุรีตั้งแต่กำเนิดเลยป่ะ
ใช่ครับคนชลบุรี
อ๋อ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะโทษนะ
50
50นะฮะ
ครับผม
ก็คือข้ามบอร์ดมาประมาณ10 กว่าปีเลย
ครับผม
พอเราได้รับโจทย์ให้ทำตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58เนี่ยครั้งแรกที่เราวิเคราะห์และรับงานนะหนักใจเรื่องอะไรมากที่สุด
หนักใจเรื่อง ทำแม่แบบ ว่าจะทำแบบไหน
ทำไมต้องหนักใจในเมื่อเราข้ามบอกมาประมาณโอ้โห10 กว่าปี15 ปีไม่ใช่น้อยๆนะ
ก็คือ ยันเนี่ยครับมันจะรอดสวนกันยากเพราะยันแต่ละ
อ๋อ
ยันแต่ละหลวงพ่อหรือแต่ละสายงานเนี่ยจะไม่มันจะสวนกันไม่ได้อะ
อ่า อ๋อสูตรกันไม่ได้
ครับผม
อืม ก็คือเท่ากับว่าเป็นมิติใหม่ของการสร้างตะกรุด
ครับผมคือต้องหาช่องว่างอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
คือต้องหาช่องว่างเหมือนนิ้วมือเราอ่ะต้องสอดเข้ากันได้
อ๋อให้มันตอบเข้าไปอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
ให้มันมีความรู้สึกความเป็นสมดุลไปในตัว
ครับผม
อืม คิดตกผนึกอยู่นานนะกว่าจะออกแบบมาเป็นไง
ก็นานนะนาน
อ่า
นานจน เมื่อวันสุดท้ายที่ พี่โทรมาตามว่าเอายังไงนั่นแหละก็เลยมานั่งคิดแล้วลองเขียน ดูว่ามันจะแยกกันได้ไหมก็เลยได้ความคิดตอนดึกๆหน่อย
ครับ อืม
ก็อธิษฐานว่าถ้าทำได้ก็จะได้ทำ
โอ้โหอธิษฐานยังไงในตอนนั้นผมขอถามความรู้สึก
ก็อธิษฐานให้ก็รุ่นเปลี่ยนชีวิตนะครับก็อยากจะให้ชีวิตมันดีขึ้นหรือว่าอะไรที่
อืม
มีความสมดุลในเรื่องการทำงาน ให้มันคล่อง
พอท่านติดพูดแล้วขนลุกเลย
ให้มันคล่องครับ
ครับ
ไหนจะเรื่อง เจอปัญหาอะไรต่างๆที่เราไม่รู้ในอนาคตทีนี้เราก็ต้องอธิษฐานพออธิษฐานปุ๊บก็นึกได้ว่าทุกอย่างมันก็เหมือนมือนะ
อืม
มันต้องสอดเข้าให้กันได้
โอ้โห ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรเลยนะ
ก็ยากพอสมควรนะเพราะว่าไม่มีใครคิดทำ
นะ อืม แล้วตะกรุดรุ่นเนี้ยตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อเนี่ยเป็นเนื้ออะไรครับที่ทางติ๊กได้ ออกแบบทำให้นะ
อันนี้จะเป็นแผ่นทองแดงผสม
ผสมนี่ผสมทางเกี่ยวกับนาคหรืออะไรยังไง
ก็ผสมเป็นคล้ายๆกึ่งๆจะเป็นนวะนิดๆครับแต่นวะเราไม่สามารถจะปั๊มได้เพราะมันแข็ง
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นหนักเรื่องทองแดงหน่อย
อ๋อ
ครับ
ก็คือเป็นนวะผสมแต่
ครับ
ส่วนใหญ่จะแก่ก็ได้แก่ทองแดงอืม
แก่ทองแดงครับผม เพราะเราต้องการให้นิ่ม
อืม นิ่มนี่เพื่อในทางเทคนิคทางช่างนี่ก็คือง่ายต่อการม้วน
ปั๊มได้ ครับม้วนได้อะไรได้
อืมอืม อืมแล้วพอเราแกะออกแบบเป็น แม่แบบออกมาแล้วเนี่ยแล้วไปทำบล็อกใช่ไหมฮะ
ครับผม
พอทำบล็อกนี่ยุ่งยากเห็นไหม
ทำบล็อก มันก็คิดโจทย์อยู่นานเหมือนกันนะ คนทำ
โอ้คิดโจทย์มีโจทย์เยอะนะทำบล็อก
ก็ต้องมีโจทย์อ่ะเพราะว่า มันการทำบล็อกเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะทำได้คนเดียว
ครับ
ช่างเวลาช่างเดินเครื่องหรือทำเพจเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันก็ต้องสับเพจไปสับเพจมา
อู้
ในระหว่างทำเนี่ยคือมันต้องรู้ว่าล็อกไหนสมควรจะลงกันได้
อืม
ฮะมันก็ยุ่งยากพอควร
ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเป็นตะกรุดทั่วไปเป็นตะกรุดปั๊มนะครับเขาเรียกตะกรุดปั๊มใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ตะกรุดปั๊มทั่วไปเนี่ยมันก็ง่ายเลยปั๊มตึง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 แล้วก็เสร็จตามจำนวนที่เขาจัดจ้าง
ครับมาด้านเดียว
ด้านเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตะกรุดขุมทรัพย์ซึ่งกรณีมียันอักขระสองด้านอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ความละเอียดมากขึ้น
ครับ ครับผม
ก็คือปั๊มด้านหนึ่งเสร็จก็ต้องจำให้แม่นแล้วอีกด้านหนึ่งอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
คือพูดง่ายๆฮะต้องตั้งบล็อกให้มันพอดีกัน
อุ้ยพอดีกันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้ากับบล็อกนี่มีสองตัวเหรอ หรือมีตัวผู้ตัวเมีย
บล็อกมีตัวเดียว
บล็อกมีตัวเดียว
ครับผม
อ๋อแต่ต้องตั้งให้มันแบบลงตัวพอดีเป๊ะดังนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วความยาวความกว้างขนาดของตะกรุดนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
2 นิ้วครับ
2 นิ้วคูณ2 นิ้ว
5 เซนครับผม
อ๋อ อืม
2 นิ้วคูณ2 นิ้ว
ครับผมและเห็นบอกว่าเป็นเนื้อนวะแก่ทองแดงเนี่ยก็เท่ากับว่ามีเทคนิคพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ของทางโรงงานของท่านติ๊กเองเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเทคนิคอะไรครับบอกได้ไหมครับ
บอกได้ไหมมันก็อยู่ที่เราผสมครับเนื้อทุกอย่างอยู่ที่เราผสมออกมา ก็ต้องทดสอบว่าเราปั๊มแล้วจะแตกไหม
อ๋อ
แล้วขึ้นรูปได้ดีไหม
นะฮะ
ครับ
เขาเรียกกลับอะไรนะเห็นท่านติ๊กบอกผมหลังไมค์อะกลับให้มันดูแบบมีความเป็นคลาสสิกความเป็นเก่าด้วยไง
คือเนื้อพอเราปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อก็จะออก
ครับ
เหมือนกับของเก่า
อ๋อ
ครับ
ความรู้ตรงนี้เราได้มาจากไหนที่เราคร่ำหวอดในการทำมาหรือยังไงฮะ
ก็ ถามเพื่อครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็บอกมาอะไรมาเรื่อยๆก็ลองดูครับ
อืม
ลองดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากตรงที่ว่าเราก็ตั้งใจทำ
นานไม่พอทำตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58เนี่ยทำออกมาเป็นเสร็จประมาณกี่เดือนได้ฮะ
น่าจะร่วมๆ3 เดือนมั้ง
โอ้โหคุณผู้ชมนะครับนี่ขนาดตะกรุดปั๊มนะครับ
ครับผม
แล้วพอผ่านทุกอย่างมาหมดน่ะพอออกมาเป็นรูปแบบตะกรุดแล้วเนี่ยเราพอใจไหมฮะ
พอใจครับ
นะ
แล้วก็ดีใจที่ทำได้
ดีใจด้วยที่ทำได้
ครับผม
และได้ทราบมาว่าพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ก็ไม่ตามมาเจิมบล็อกแล้วก็ปลุกเสกอาทยาแผ่นโลหะธาตุ
ครับผม
ให้ด้วยที่โรงงานด้วยใช่ไหม
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ผมฟังนิดนึง ทันทีที่ได้เจอท่านแล้วรู้สึกไงครับ
ก็ศรัทธาครับศรัทธาท่านอยู่เพราะว่า
นะฮะ
อะไรอะเรียกว่าอะไรท่านก็ มีพลังในตัวนะ
รู้เลยนะ
ไม่หรอกครับผมไม่รู้แต่สัมผัสเอาว่าท่านก็ต้องมีพลังอะไรที่หลายๆอย่าง
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความเมตตา
ครับ
ท่านจะ มีในเรื่องของเมตตามาก
เอาเมตตาสูงเลยนะฮะ
ครับผม
และได้ทราบมาว่าในวันนั้นท่านติ๊กเองก็ได้ตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อ
ครับผม
ลายมือของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ไปด้วย
ครับผม
แล้วเป็นยังไงฮะพอเราได้ไปแล้วรู้สึกอะไรดีๆขึ้นมา
ก็มีอะไรดีๆหลายๆอย่างเข้ามา
เข้ามานะครับ
ครับผม
ตอนนี้งานเยอะไหมครับงานที่โรงงาน
พอมากอยู่ครับมากอยู่
มากอยู่เลยนะฮะ
ครับผม
ก็ไม่ต้องบ่นนะฮะ
<laughs>
<laughs> งานแล้วก็ทีนี้พอเราบรรจุใส่หลอดแล้วความยากง่ายในการที่จะบรรจุใส่เข้าไปในหลอดนะยากง่ายมากน้อยขนาด
ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ฮะแต่มันใช้ เจ็บมือหน่อย
โอ้
มันพันยาก
โอ้มันพันยากนะ
ครับผมแต่ผมไม่ได้ทำเองอะเด็กทำ
ที่พันยากนี่เป็นเพราะว่าเราต้องใช้ไฟลนหรือมัน
เพราะไม่ฮะคือต้องให้เข้าหลอด
ขอเข้าหลอดพอดีเลยใช่ไหม
ครับต้องให้เข้าหลอดพอดี ครับผม
ก็วันนี้รายการมนต์พระเวทต้องขอขอบคุณ เจ้าของโรงงานนะครับท่านเต็กนะครับซึ่งเป็นผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการรับหล่อพระ และก็ทำพระทั่วไปทั้งหมดครบวงจรเลยใช่ไหม
ครับผม
ต้องขอบคุณมากครับท่านติ๊กครับ
ค่ะก็ได้ชมบทสัมภาษณ์ช่างติ๊กไปแล้วนะคะ
ครับ
ผู้ที่มีประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงจากพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อนะตอนนี้ก็คือปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถบูชาได้เลยนะคะ
ครับ
แฟนรายการท่านใดสนใจก็ติดต่อ call center เบอร์ที่โชว์อยู่หน้าจอได้เลยนะคะ คุณเอ๋
ครับผม
นอกเหนือจากตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อนะคะ ก็ยังจะมีเหรียญอาจารย์ทองหูยานนะคะ
ครับ
ปี 41 นะคะ เนื้อทองฝาบาทให้บูชาอีก มีแค่ 50 เหรียญนะคะ คุณเอ๋
ครับ
ถ้าแฟนรายการท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลย
ครับ
นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับเราได้ใหม่ในวันต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ